กับพระคุณแม่หยาดน้ำมังหันแม่เลย น้ำทิพย์ อิมังบุทกทานังทิพทานังอธิฐามิ หลวงตาบ่ได้พาดพิงถึงไผผู้สร้างคิดคือคิดดี ก็คือพ่อกับแม่ ผู้สร้างเว้าก็คือเว้าดีก็คือพ่อกับแม่ ผู้สร้างทำมันก็คือทำดีก็คือพ่อกับแม่บ่คือไผ พระพุทธเจ้าก็มาจากหั้น หลวงตาเอิ้นภาพร่วมบาดปิตุภูมิมาตุภูมิ อยู่ในจุดนั้นเลย แม่นเลยถ้าบ่มีพระสององค์ก็บ่มีไทเฮามื้อนี้ได้คำตอบเลยเต็มห้อยเลย เต็มร้อยก็แม่น ห้อยกับร้อย มันเพียงแค่เปลี่ยน สระเท่านั้นอักษรเท่านั้น บัดความหมายก็เดียวกัน นั่นแหละ เราไว้จักน้อยกัน บ่ให้มันเลื่อนล่าง จางหาย คุณค่าของผู้ดีคือพ่อ หลวงตาเอิ้นพ่อคุณแม่คุณพ่อพระแม่พระพ่อพรหมแม่พรหมพ่อผู้ดีแม่ผู้ดี อย่าไปละลาบละล่วงล่วงเกินอีกบัด มันเป็นภาษาลบหลู่ ขึ้นชื่อว่าออกปากเลย พ่อบดีแม่บดีเช่า คันเฮาคลำได้สาธุ มันสิมีแต่ความสงบสุขทั่วบ้านทั่วเมืองบ่เหลืองบ่หล่มบ่วุ่นบ่วาย ยากง่ายกับเพี้ยนอดคือเพิ่น อุปการะแค่เฮามาเบิดเท่าใดเบิดเลย ปัจจัย4ก็ดีปัจจัย5ปัจจัย6เงินทองของเขาแม้มัน ของมีค่า พระสององค์เลยยกยอดให้ลูกเลย บ่ได้มี บดบังปิดบังอำพรางไปเฮียนสาขาวิชานี่นั่นนั่นนี่ ติดสอยหอยตามลำก้อยอุปการะ ทั้งพระทั้งเณรคือกันวัดว่าศาสนา หลวงตาเปิดบาทบ่ได้ความหมายอื่นได้ ก็เกิดจากจุดนี้ศาสนาพุทธ เขามาถูประหยัด ทุกขกิยาอด ยังเหลือแต่หนังห่อโครงร่างกายภาษาบ้านเฮาว่า ภาษาเพิ่นว่าตาจะ ซึ่งแปลว่าหนัง ภาษาของพระพุทธเจ้าตาจะ แปลว่าหนัง ยังเหลือหนังห่มใบ บ่ให้อัตภาพร่างกายส่วนประกอบธาตุสี่ขันธ์ห้าหลุดล่วงออกไป บอกน้อยหนึ่ง บ่เป็นธรรมดาเนี่ยนั่นแหละ สมบัติของผู้ดีเครื่องหมายของคนดีเส้นทางของผู้ดีก็คือพ่อคุณแม่คุณเฮานะ พระพุทธเจ้าก็มาจากหัน อายุ29ปีหรือ29ปี จึงได้ออกบวชเสด็จออกสู่มหาภิเนษกรม แล้วก็บ่ได้ไปแก้ไปทางป่ายบ่ได้ไปชวนไปเชิญไผไปนำเที่ยวขึ้นไปเลย นั่นแหละประวัติ พุทธจริยาวัด เรา ย้อนอดีตน้อยหนึ่งเพื่อเป็นองค์ประกอบของที่เฮานั่นแหละ นามว่า พุทธอรหัง บ่แม่นอรหันต์ อรหันต์นั่นบริษัทสี่ มีมิตรกนามน้ำเดียวเท่านั้นเอกวัจนะ อันว่าบวชของเพิ่นว่าอธิษฐานเพศบ่มีอุปัชฌาย์อาจารย์บ่มีบวชมีศีลบ่มีคณะสงฆ์ บ่มีไผสิมาเซ็นรับรองใบสุทอกสุทธิเอกสารแนวนั้นแนวนี้บ่มีเลย สังกัดวัดนั้นวัดนี้หยังบ่มีนิกายนี้นิกายนั้นบ่มีมีแต่บริสุทธิ์45 พรรษาพุทธกิจหาบ่มีมลทินเลย นั่นแหละเรา สู่เฮาพ่อคุณแม่คุณได้ฟัง บ่แม่นแนวอื่นใด ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเฮือนสืบมาเท่ายันยังบ่รู้จักว่าเวลาใดมันสิสิ้นสุด กรรมพันธุ์นะ กรรมของผู้ดีได้ นั่นแหละคนทุกคนคือคนดี มันไม่ธรรมดาเมืองของผู้ดีเนี่ย ลาภยศสรรเสริญสุขเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์ แม่นโลดเศรษฐีมหาเศรษฐี อรหันต์อะไรงามอย่างอยู่เมืองคนหมด พระพุทธเจ้าเพิ่นมาสุดท้ายเพิ่นก็เลยบ่มาอีกบัด ปัจฉิมศาสตร์อโคหมัสมิบ่เกิดนั่นคาถาของเพิ่น อันบ่อยากมีปัญหาบ่เกิดเพิ่นว่า เพิ่นก็เว้าของเพิ่น ยังไปหาขัดหาเครื่องผู้อื่นพร้อม บางคนถือให้ถือด่านำบ่สารพัดอย่าง รสชาติประมาทคุณ ยัดเยียดความเห็นให้เพิ่น สวดถวายพรพระหลวงตามาแปลสู่ฟังจักแล้ว นั่นแหละพระหงสหัสน่ะ บารมี30 ทัศเต็มอัตราเลย ไผให้เพิ่นบ่ว่าไผด่าเพิ่นบ่ตอบนิ่งอุเบกขาปรมัตถ์ลงท้ายนั่นแหละคือพ่อคุณแม่คุณอยู่เฮือนนะ บ่ได้คือไผได้ สมพ่อให้ก็บ่ให้พ่อแม่เฮาสมพ่อด่าก็บ่ด่า กี่บ้ากี่ข้อก็หูสึกหนักแต่หากบ่มีเป็นพิษเป็นภัยกับลูกยิกผมยิกหัวเต้นเหยียบเต้นยามเจ็บ ทายนักทายเบาหดหาดเลือลาดเปื้อเปื้อนเลือเลื่อน เหม็นหอมขอโทษนะ บ่ได้เพื่อเจอแล้วเธอยังได้ก็สินทางที่มาของที่เฮาเนี่ย บ่มีหยังขี้มุกน้ำลายบ่มีสามีคุยนั่นแหละพระ อ่าน พระบ่ได้นุ่งห่มผ้ากาสาวพัส นั่นแหละรวมศูนย์เลย สองจุดนั่นแหละเอิ้นว่าพระคุณ พระพุทธเจ้าเอิ้นว่าพระอรหัง เอาไหว้พระไหว้งามก็แม่นว่านะไอ้สำเนียกไปนำใส่สติสัมปชัญญะละ ว่ามันพาดพิงทั้งไผบ่มีแต่เพิ่นผู้เดียวเท่าอรหังสัมมาสัมพุทโธภควานะพุทธังภควันตังอภิวาเทมินะ แม่นละ ไม่ได้ไปเติมเต็มเอียงถวายให้เพิ่น เพิ่นเติมเต็มของเพิ่นเอง นั่นแหละเพิ่นยังว่าอัตตาหิ ตนแรนะ ผู้ที่พ้นหรือบ่พ้นผู้ที่ปลอดภัยหรือบ่ปลอดภัยผู้ที่บริสุทธิ์หรือบ่บริสุทธิ์ เพิ่นก็บอกแล้วสุทธิอสุทธิปัจจตัง นั่นแหละ อยู่ที่ความรู้สึกนะ มันจะไปแทกไปวัด โอ้ยมันงามนั่นแหละใจเฮา เอาศาสนาพุทธบ่มีกติกากฎขี่ข่มเหงบ่มีแนวนั้น ต้องปฏิบัตินำนะเว้ยก็บ่มี เอา นั่นแหละ เพิ่นชี้แต่เหตุไว้ซื่อๆเหตุหนึ่งควร เหตุหนึ่งน่ะบ่ควรเท่านั้น อันเหตุอันควรนี่เอา บ่มีพิษมีภัยกับไผ อันเหตุอันบ่ควรนี่เอาไว้เลย จับก็ฮ้อนโลดไฟก็ดี แม่นนะ มันถึงไฟคนละแนว ไฟจับฮ้อนจับไหม้น่ะ สูนน่ะ หนังผุหนังพอง อันนี้ไฟธรรมชาติไฟเฮ็ดหลมต้มสุกไฟอบไฟอุ่น ทั้งไฟในน่ะไฟสำคัญ ราคะคิไฟโทสะคิไฟโมหะคิไฟเพิ่นบอกไว้ไฟสามกอง มันจะเป็นโห ถ้าเราซื่อๆได้ สมว่าเพิ่นฮู้เองเห็นเองสยามผู้บังเลยบ่มีครูมีอาจารย์บ่มีศาสดา นั่นแหละต้องแต่งองค์ทรงเครื่องก็เอาเองหมด อธิษฐานเพศเป็นนักบวชเป็นบรรพชิตเพิ่นเป็นองค์แรก นั่นแหละ ลัทธิอื่นก็ยังมีอยู่ก่อนนะพราหมณ์นะ พวกอลัชชีพวก ชีไพร่พวกฤาษีโยคีมี แล้วก็ว่าเพิ่นเคร่งนั่นแหละคนละแนว บัดผู้นี้ไปเลย รูปพบสมโน้มพันกับบ่คือพ่อฤาษี คนละแนวเลยบ่แม่นห่มนุ่งห่มผ้าหนังเสือหนังสิงอีหยัง ผ้ากาสาวพัด ก็มีสองสีเท่านั้นวินัยเป็นอนุญาโตสี ให้นุ่งให้ห่มได้ มันเป็นแนวอื่นบอกสิฟังเศร้ามาเลย นั่นแหละก็มาจาก เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาของ ผู้ดีนั่นแหละพระสององค์ เอิ้นว่าพรหมวิหาร เป็นขอวัดปฏิบัติ ของผู้ใหญ่ผู้เป็นหลักเป็นฐานเป็นบ้านเป็นเฮือนเป็นวัดเป็นว่าเป็นศาสนา ร่วมจุเลย มาในจุดนั้นนะ นั่นแหละว่าคิดแปลกๆจังน้อย ให้เห็นเข้าเห็นเงิน ของเหตุและผล นั่นแหละที่เฮายากง่ายก็อดเอาพระสององค์ไว้นะแก้ปัญหาได้แน่นอน หลวงตาคือจังซี่หลวงตาก็เลยบอกแนวนี้ แต่ก็คิดมาจะได้ขาดห่างจากจุดนี้บ่ได้ อยากเป็นเณรก็บ่มีโอกาสอยากเป็นพระอรหันต์อรหันต์บ่มีโอกาสดอกคันบ่มีพระสององค์ นั่นแหละเพิ่นเอิ้นพระคุณหลวงตาเอิ้น ผู้อื่นบ่จักนำ บ่ได้ไปก้าวก่าย แต่ก็บ่ได้พาดพิงกันนะ นั่นแหละพี่น้องนิ่ง จังว่าเพิ่นว่าฮู้เบิดหายเบิดนะ นั่นเลย ดีแท้อยู่ที่ละพระแท้อยู่ที่ใจ บ่แม่นแนวอื่นผ้าน่ะเป็นอาภรณ์เป็นสัญลักษณ์เป็นเครื่องหมาย บ่ให้ถูก กล่าวลบกล่าวร้ายว่าเป็น ขี้ปอกขี้เปื่อยนั่นนะ บ่มีหิริโอตตัปปะบ่มีอายบ่มีกลัวเอียงเพิ่นบอก การนุ่งห่มเรียบร้อยโอ้ยเป็นวัฒนธรรมอันจบอันงามของผู้มีสมบัติผู้ดี แม่นเลย บ่เฮ็ดอีหยังสุลึกสักหลักผิดเหตุผิดข้อ ไปมันก็สร้างงามก็งามนี่ละเมืองคนเป็นเมืองที่ให้โอกาสแก่เฮา ยากง่ายก็เอาพระสององค์ไว้นำมันสิแล้วแรงแล้วง่ายนี่บาดบดลงมัน เขาก็บ่ขาดแรงแกงก็บ่ขาดหม้อ นุ่งห่มก็ได้มาเลย กินก็มากินรถให้เฮา นุ่งก็มานุ่งรถห่มก็มาห่มรถมาอยู่มาอาศัยรถเฮือนก็ได้ วันย้ายท่าน้ำเพิ่นก็แห่ไว้แต้มไว้ โอ้มีจักกัน เพิ่นก็ว่ามันดีกว่าแก้ว่าซั่น มาจะพูดละกันน่ะดีกว่าแก้ ถ้ามันแย่แล้วแก้บ่ทันว่าซั่นถือต้องหมดต้องใจยอมรับเลย แก้ม กันไปนำ กระแสของโบราณ แม่นแน่นอนอยู่แล้ว บ่ผิดคลาดต้องการความสงบสุขนะ แม่นละมันเห็นแนวเห็น แบบเห็นอย่างมันไปผิดทางคือทางเป็นหายไปเบิดแล้วนะ ยังจะขึ้นผิดไปว่าคือกันทำคือกัน ใช้เวลาจักหน่อยมันก็สิเห็นแล้วดอกอย่าอารมณ์ตื้นเพิ่นว่าอย่าเปราะบางเส้นตื้นก็ว่า อย่าหุนหันพลันแหละ ช้าเกินไวเกินมึงดูนะ ช้าขาดไวขาด บาดพอดีเพิ่นบอก สายกลางมึงนะเข่งขาด ย่านของเพิ่นว่าโอ้จะเป็นเพิ่นบอกนะ เข่งขาดย่านของ บาดสายกลางสายพอดี บ่เข่งบ่ย่าน นาน นั่นแหละเพิ่นเอิ้นว่ามัชฌิมาปฏิปทา อดข้าวอดน้ำเพิ่นก็เอาล่ะ มันว่า นั่นแหละอัตตกิลมัฏฐานุโยค ไปบ่รอดไปบ่ได้เพิ่นก็ฮู้ทางของเพิ่น บ่มีไผไปบอกไผสอนมันได้ แต่ว่าเกี่ยวกับผู้มีบารมี หลายคือพญาอินทร์เพิ่นว่า ไปสกิดสะเกาให้ฮู้ ถึงการถึงเวลาท่าน คือลงมาเมืองคนเมืองมนุษย์นี่แหละ จะได้ออกบวชจะได้ตรัสรู้ตามพุทธประสงค์ของท่าน ที่บำเพ็ญ บารมีไว้เห็นบ่ ปรารถนาไว้นะ ที่ได้ตรัสรู้ว่าซั่น บ่เพิ่นก็มา บัดนี้ซ้ำทุกขกิยา6 ปีบ่ดู ยังเหลือแต่ตะจะเหลือแต่หนัง อดข้าวอดน้ำบ่ฉันเลยบัดนี้ซ้ำ พญาอินทร์ไปอีก เปลี่ยนกระแสของความรู้สึก ไปบวกว่าง่ายๆ เปิดกระแส ดีดพิณสามสายให้ฟังเบิ่งดู ของจ้องแท้ลงจาว่านั่นแหละจะว่าเพิ่นว่ามันเข่งมันยาน ตึงนักมักขาดยานนักมักของย้อนนักนะเพิ่นว่าย่านบ้านเฮาเอิ้นว่าย่านมันย้อนมันย่าน มันเข่งหลายมันขาดใช่เพิ่นว่า เราก็มาคิด มาพิจารณาใช้สตินั่นแล้ว มันเป็นแนวอื่นเนี่ย มรดกคุณมรดกธรรม ใช้ได้ทุกอย่างเลย หูผิดหูถูก สติมือธรรมดากับสัมปชัญญะ อันว่าสัมปชัญญะเพิ่นก็ว่าตาใน จักขุ ปัญญาจักขุเพิ่นว่า ตาใน ตานอกคือตาธรรมชาติ เห็นหกสูงต่ำดำขาวย่อๆนั่นแหละ แม่นเพิ่นบอกว่าที่ละเอียดจักหน่อยมันยังบ่แม่นถึงขั้นนะ คือหยัง สุดท้ายหลวงตาเช่าว่าลม หายใจออกก็ให้ฮู้หายใจเข้าก็ให้ฮู้นั่นล่ะ คันฮู้เบิดทั้งสองลักษณะละหายมันสิบ่กล้าอยู่นำเฮาดอก แม่นจิตใจก็ ปกตินะ ไผหายก็บ่ว่าไผด่าก็บ่ตอบฮู้ทันแต่ว่าเพิ่นว่าหายใจเข้าก็ฮู้หายใจออกก็ฮู้ไปลองปฏิบัติเบิ่งเด้อ เพื่อมีโอกาส เนี่ยมันสิได้คำตอบ สุปฏิปันโนธัมมัญจเรสุจริตตัง เด้อสมควรแก่เวลา ยาวความน้อยความก็บ่เป็นหยังบ่แม่นหายแม่นด่ากันผิดของต้องเถียงแนวนั้นบ่ดีแล หลายดีหลายงามมีจะหลายงามหลายจบ หลายเจริญหลายหมัดหลายคง อยู่นำกันเท่าใดจำนวนก็บ่มีต่อหน้ารับหลังบ่มีระแวงกังขาสงสัยซึ่งกันและกัน มีแต่ไมตรีจิต อันดีอันงามปรารถนาดีต่อกันนะเพิ่นว่าเมตตา ปัตถัมพิโลโกเมตตาธรรมคำจุนโลกยอดเลยนี่แหละเมืองเฮา เพิ่นให้ไว้เบิ่นมรดกคุณมรดกธรรมสืบรักษาปฏิบัติอ้าว ออมไว้ได้หลายก็บ่คับแคบ คือวัตถุปัจจัยส่วนอื่น แม่นโลด นั่นแหละสมควรแก่เวลาอันนั้นเด้อย้ำอีกเทื่อนึงก็มาจากผู้ดีทั้งนั้นเลย นั่นแหละ ผู้ช่างคิด คือคิดดีผู้ช่างว่าคือว่าดีผู้ช่างทำคือทำดีก็คือพ่อคุณแม่คุณเฮา นั่นแหละ แต่เฮาก็เลยพอได้มีโอกาส เห็นเขาเห็นเงินของความดีความบ่ดีนะ แต่แม่นเพิ่นเป็นผู้แจ้ง เหตุแจ้งผลไว้ อาภา คือแสงสว่าง ภาษาเพิ่นภาษาบาลีภาษามคธภาษาพุทธเจ้าก็แม่นอาภา แปลว่าแสงสว่าง มันคือแสงธรรม มันคือแสงหลอดฟืนหลอดไฟตะกอกตะเกียงไฟเทียนไฟ อะไรอย่างก็แล้วแต่ อันเป็นวัตถุปัจจัย มันต่างกัน บ่มีส่วนเกี่ยวข้องกันเลย นั่นแหละ แต่ว่าเพิ่นบอกแสงธรรมบ่มีแนวบัง เห็นผมก็บังบ่ได้ เห็นหมด นั่นแหละเอาฮอดนี่มื้อนี้ ก็มาจากผู้ดีนั่นแหละ พระพุทธเจ้าเพิ่นจังได้ ออกบวชจังได้ตรัสรู้ บารมีของเพิ่น สองทาง จนฮอดอุเบกขาปรมัตถ์จบเลย นั่นแหละเสร็จกิจถึงที่สุดทุกกิจอื่นเพื่อการนี้มันมีอีกแล้วเพิ่นว่า เพิ่นก็เพิ่นดำรัสเองเพิ่นนั่นแหละนั่นแหละเราสู่กันฟังซื่อสยัมภูแล้วก็แปลว่าฮู้เองเห็นเองบ่มีครูมีอาจารย์บ่มีศาสดา มาโธ่นี่แหละที่เฮาบุญหลายจังพอบุญน้อยบ่เห็นบำเพ็ญบารมีมาปุเพกตะปุญญาตา เพราะเป็นผู้ได้กระทำความดีไว้ในความก่อน นั่นแหละก็เลยทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันแม่นมัด บ่มีหยังระแวงกันนะ นั่นแหละ พอได้จำนวนก็บ่ได้รักจะคิดจะขวางในความรู้สึกว่าจะเป็นอันตราย มีแต่ไว้เนื้อเชื่อใจกันนั่นแหละเส้นทาง ของเมืองคนเมืองมนุษย์ ขาดนิดเหลือน้อยก็ให้อภัยกันได้ แก้ไขปัญหาถูกเข้าถูกเงินถูกสนถูกเงินมันเฮาว่า มันก็เช่าอยู่อุ่นไหวเนาะก็เบิดไปขัดของเนาะก็เบิดไป เพิ่นก็แก้ให้เฮาเบิ่งกัน นั่นแหละเรากันมาโดยสืบๆครูบาอาจารย์บวชเฮียนเขียนงานก็ลูกเพิ่งลันเทียมลูกบุญคุณของพระคุณนั่นแล้ว ทุกยุคทุกสมัยนั่น แต่ว่าสืบรักษาไปเลย กระแสของความดีเนี่ยบ่เป็นพิษเป็นภัยหรอก มันจะเป็นปึกแผ่นแน่นหนาแม่ ฉะนั้นมื้อนี้ผู้ดีมาขอให้มาดี มาฮอดแล้วผู้ดีอยู่ก็ขอให้อยู่ดี เสร็จภารกิจแล้วผู้ดีเมื่อก็ขอให้เมื่อดี ทุกเส้นทางที่ผู้ดีเคลื่อนไหวก็ขอให้คุณพระคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยบุญก็ขอให้ค้ำน้ำก็ขอให้ชู อยู่ก็ขอให้เย็นเป็นก็ขอให้สุขทุกทิวาราติกาลทุกท่านทั้งที่มาในที่นี้และบ่ได้มา โดยทั่วกันทุกท่านเถิด